คือที่จริงถ้าอาเซียนเราเข้มแข็งเราผนึกกำลังเป็นเสียงเดียวเนี่ยนะมันก็ย่อมดีเป็นอำนาจการต่อรองของอาเซียนแต่มันก็เป็นอะไรที่ไม่ง่ายคือมันต้องหาเขาเรียกว่า common denominator หาร่วมมากสิ่งที่เป็นประโยชน์ร่วมกันแล้วก็ผลักดันในประเด็นเหล่านั้นผมว่าไทยในฐานะประเทศที่มีบทบาทสำคัญในอาเซียนก็ยังต้องพยายาม convince หรือว่าทำให้อาเซียนชาติอื่นๆเนี่ยว่าเรารวมกันบางอย่างเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์กับเรามากกว่าไม่ใช่ต่างคนต่างเจรจากับมหาอำนาจแล้วเขาก็มีอิทธิพลเหนือเรา
188 ปีการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตไทยสหรัฐ ประธานาธิบดีโจไบเดนจะให้ความสำคัญกับประเทศไทยมากน้อยแค่ไหน ไทยและอาเซียนควรวางยุทธศาสตร์เพื่อถ่วงดุลชาติมหาอำนาจอย่างไร ร่วมไขคำตอบ UNLOCK กับรองศาสตราจารย์ดร.กิตติประเสริฐสุขใน The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัว